รอบนี้ก็ กี่วันสามสี่วันห้าวันประมาณนี้ ไกลกันด้วยนะคะ อยู่กทมวันนี้พลังโอ้พี่อาร์ตสวัสดีค่ะอยากให้มาออสเตรเลีย อ๋อพี่สาว <laughs> จริงๆมันมันก็มีวันหยุดอยู่ค่ะแต่ว่า มันยังไม่ยังไม่ได้ลงตัวคือคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันเหมือนกับว่า เอ่อถ้ามันไม่ได้ติดเรื่องวงอ่ะ ก็ก็อยากไปได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ปิดวงมันก็เลยแบบเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ พี่นิด โอ้ ใครนี่สมัครสมาชิกแม่ แม่พี่เอสสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ ดีพี่น้องที่อยู่ในเพจ แม่น้อยขอบคุณค่ะ ดาว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบิน แล้วประมาณ อีกทีค่ะเพิ่นสิเอิ้นขึ้นเครื่อง แต่ว่า เครื่องบินยังบ่ พี่จอม ดาวหมดแล้วไป ไปเติมก่อน วันนี้วันอะไร วันจันทร์ ขอบคุณพี่แดงขอบคุณค่ะ แวะมาบอกว่าคิดถึง คุณพี่ทัศนีขอบคุณแม่พี่เอส แม่คิดฮอดเด้อ เมื่อนี้อยู่พัทยากับหมอลำใจเกินร้อยจ้ากำลังจะบินจากขอนแก่น ไปที่สนามบิน แล้วก็ได้ ตุ้มสบายดีนะคะ พี่ธนัทพรขอบคุณดาว ขอบคุณพี่นันทยาด้วยค่ะ โอ้เมื่อวานเพิ่นมีคนมาป่นดาวบ่ เออหลังๆมาแอนเข้าไปใน ติ๊กต็อก เกือบเกือบทุกวัน ไปป่นเอาของขวัญ มื้อนี้ก็เลยลองมาสลับไลฟ์ สนามบินคือจั่งเพิ่นขยายให้กว้างขึ้นนี่ล่ะ